เอาละครับวันนี้เราขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับเรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับหัวข้อก็คือ เพราะเหตุใด คนเราจึงมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน นะครับอันนี้ เราก็เห็นได้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับแหมคนทั่วโลกมากมายถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าล้านคนเนี่ย สังเกตนะครับแต่ละคน นะแม้จะมีตาสองข้างหูสองข้างจมูกหนึ่งจมูกนะครับปากหนึ่งปากนะครับ แต่หน้าตาคน เจ็ดพัน กว่าล้านคนไม่มีใครเหมือนกันสักคนเลยอันนี้เป็นความแปลกของธรรมชาตินะครับว่า ในส่วนองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับมีหูสองหูด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมหูนะครับก็ มีความแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับหน้าตาไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ฝาแฝดนะครับ ก็ยังมีส่วนที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆซึ่งถ้าคนไม่ได้อยู่ใกล้ชิดอาจจะเห็นว่าเออฝาแฝดสองคนหน้าตาเหมือนกันเลยไม่มีผิดนะครับแต่คนที่อยู่ใกล้เขาจะสามารถแยกแยะออกได้นะครับในรายละเอียดปลีกย่อยว่าอ๋อคนนี้เป็นคนพี่คนนี้เป็นคนน้องเป็นต้นนะครับ นอกจากหน้าตาที่แตกต่างกันไปนะครับอุปนิสัยก็แตกต่างกันไป ฐานะความเป็นอยู่ก็แตกต่างกันไปนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนถึงส่วนของเรื่องความเป็นอยู่นี่แหละครับ ดังนั้นท่านจะสังเกตได้นะครับ ทำไมบางคน เกิดมาแล้วร่ำรวยนะเรียกว่าเกิดบนกองเงินกองทองเลยแหละครับชาวบ้านเขาเรียกว่าคาบช้อนเงินช้อนทองนะครับมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับก็คือเกิดอยู่ในตระกูลเศรษฐีมีฐานะร่ำรวยนะครับเรียกว่าเกิดมาก็ มีสมบัติมรดกรออยู่แล้วเป็นร้อยร้อยล้านในอนาคตนะครับทำไมบางคนเกิดมายากจนลำบากขัดสนนะครับ เอาในหัวข้อแรกนี้ก่อนนะครับหัวข้อแรกนี้ก่อน ท่านบอกว่าคนที่เกิดมา แล้วมีฐานะร่ำรวยตั้งแต่เกิดเนี่ย อดีตนี่เขาเคยให้ทานไว้ค่อนข้างดีนะครับการให้ทานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ คงจะมีการทำทานอยู่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ทำบ่อย ฐานะเกิดมาก็เลยร่ำรวยนะครับร่ำรวย ตั้งแต่เกิดเลยนะแต่บางคนทำไมเกิดมายากจนอดีตนะครับตระหนี่หวงแหนทรัพย์นะฮะเห็นใครเดือดร้อน ไม่เคยคิดจะช่วยใครเลยนะครับและชอบประเภททำเป็นวางอุเบกขาว่าโอ้ยตัวใครก็ตัวมันกรรมใครกรรมมันเงินฉันฉันก็ หาได้ฉันก็จะไว้ใช้จ่ายเองเรื่องอะไรจะต้องเอาไปแบ่งสรรช่วยคนอื่นเขาธุระไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเรียกว่า คนที่มีความคิดอย่างนี้ครับไม่เคยคิดจะช่วยเหลือใครเลยนะครับยิ่งพอมีเงินมีทองก็ไม่คิดจะช่วยเหลือคนที่เขากำลังเดือดร้อนหรือว่าจะทำบุญทำกุศลแต่ประการใดและเมื่อเขาไม่เคยช่วยคนอื่นไม่เคยบริจาคไม่เคย ให้ทานไว้ชาตินี้เกิดมาจึงลำบากยากจนนะครับยังมีอีกนะครับบางคน นอกจากตัวเองไม่ให้ทานนะครับยังไปปิดกั้นขวาง การให้ทานของคนอื่นนะเรียกว่า ไม่ใช่แค่ตัวเองมัจฉริยะตนีนะครับไอ้ตนีแทนคนอื่นเขาเองนะครับเพื่อนฝูงหรือญาติจะทำบุญบริจาคให้ทานโอ้ยเธอไปทำทำไมพวกนี้นะบางทีเขาจะให้ทานถวายทานถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุไม่ว่าเขาอีกแม่ไปทำทำไมพระภิกษุวันๆอยู่ไม่เห็นทำอะไรงอมืองอเท้ารอขอแต่ชาวบ้านกิน อันนี้ยิ่งบาปเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าพระภิกษุเนี่ยท่านประกอบอาชีพไม่ได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับเป็น สิ่งที่ พระเจ้าทรงบัญญัติไว้นะครับว่าพระภิกษุต้องดำรงชีพด้วยการบิณฑบาตนะครับอาศัยอาหารที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงนี่แหละดังนั้นเนี่ยมีโอกาสนะครับเราจะต้อง มีการให้ทานถวายทานกับพระภิกษุบ่อยๆนะอยู่เนืองๆ ก็เป็นสิ่งที่ควรนะครับตัวเองไม่ทำแถมยังไปห้ามคนอื่นเขาไม่ให้ทานนะครับยิ่งเกิดมายิ่งลำบากขัดสนเข้าไปหนักเลยตอนนี้ นะครับ อันนี้มีพระสูตรนะครับรู้สึกจะ มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับตัวเองอ่ะนะครับหวงมากนะครับหวงโยมอุปถากนะครับโยมเขาจะ ถวายทานแด่พระ ปัจเจกพุทธเจ้านะครับพระอรหันต์นะนี่จะเป็นพระอรหันต์ท่านหนึ่งแต่มาอาศัยพักอยู่ด้วยนะครับตัวเองก็ เป็นภิกษุด้วยกันนะครับหวงโยมอุปถากนะครับพอเขาให้นิมนต์ พระคุณเจ้ามาร่วมฉันภัตตาหารที่บ้านด้วยก็ไม่ได้นิมนต์นะครับ ครับ ทำเป็นไปเคาะเบาๆนะครับแล้วก็บอกว่าโอ้เขาไม่มาสงสัยขี้เกียจนอนคืน คุณพัดปิดไมค์ให้ด้วยนะครับคุณพัดออกวิทยุอยู่ครับ คุณพัดครับ
ดูดิ
ฝากปิดไมค์ให้ด้วยนะครับ
ก็เสียงได้แค่นี้เหรอเนี่ย
คุณพัดครับ
จะให้แม่เรียนแม่จะเรียนได้ไงเสียงอย่างนี้
คุณพัดครับเปิดลำโพงและปิดไมค์นะครับ คุณพัดครับเปิดลำโพงและปิดไมค์ด้วยนะครับ อ่าดังนั้น เมื่อท่าน ไปหวงแหน โยมอุปถากนะครับอ่าพอไปถึงก็ไปโกหกอีกว่าท่านนะ นะครับขี้เกียจตอนตื่นสายเรียกก็ไม่ตื่นนะครับพอ โยมเขาถวายภัตตาหารมาให้แทนที่จะ นำมาให้ท่านมาถวายท่านนะฮะมอบให้ท่านกลับเอาไปเททิ้งสระหว่างทางโอ้ยชาติต่อมาเกิดมา ลำบากขัดสนเลยนะครับเรียกว่าเกิดในท้องแม่นี่ก็ลำบากและทำให้พ่อแม่แม่เนี่ยนะครับหาอาหารลำบากนะครับเป็นอยู่ในตระกูลยาจกเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะต้องระวังนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับสักครู่นะครับ คุณพัฒครับคุณพัฒตอนนี้ออกวิทยุอยู่นะครับช่วยปิดไมค์ให้ด้วยนะครับเวลาเข้าฟังทุกครั้ง เดี๋ยวเสียงที่บ้านจะดังเข้ามาหน้าห้องขอบคุณครับ ท่านสมาชิกโดนรบกวนเลยออกจากกลุ่มกันใหญ่เลย โอเคคุณพัฒออกไปแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับอ้าวทีนี้ หัวข้อที่หนึ่งก็คือคนที่หมั่นให้ทานอยู่เสมอๆนะครับเกิดมานะครับมีฐานะดีร่ำรวยนะครับบางคนก็ไม่ถึงกับร่ำรวยมากแต่ก็พอมีอันจะกินไม่ลำบากขัดสนเรื่องความเป็นอยู่ดังนั้นเรื่องของทานเป็นสิ่งสำคัญนะครับพวกเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอยู่ นะครับถ้าเรา ไม่หมั่นให้ทานอยู่เนืองๆเนี่ยนะฮะชาติหน้าเกิดมาลำบากขัดสนนี่แย่เลยนะครับอย่าชวนที่จะมาชวนไปฟังธรรมไปเรียนธรรมะในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยบอกโอ้ยฉันไปไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันต้อง ทำมาหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวคืนฉันไปสักสองวันนะครอบครัวฉันก็ไม่มีกินสิเห็นไหมครับโอกาสความสะดวกในการจะทำกุศลต่างๆมันยากเลยตอนนี้นะครับยิ่งถ้าจะไปปฏิบัติธรรมสักเจ็ดวันสิบห้าวันเนี่ยยิ่งไม่ต้องหวังเลยนะครับ แต่ส่วนคนที่ ให้ทานอยู่เนืองๆนะครับเขาพอจะมีทรัพย์มีใช้จ่ายไม่เดือดร้อนไม่ลำบากขัดสนนะจะไป ฟังธรรมเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เดือดร้อนความเป็นอยู่จะไปปฏิบัติธรรมสักเจ็ดวันสิบห้าวันก็ไม่ได้เสียหายนะครับเงินทองก็มีเก็บมีกินมีใช้สะดวกอันนี้เป็นต้นดังนั้น ตราบใดที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดนะครับถ้าเราให้ทานบ่อยๆนะครับความเป็นอยู่ของเราก็ค่อนข้างจะ สะดวกสบายในการทำกุศลนะครับอันนี้ เอาละ ถัดจากเรื่องการให้ทานนะครับ บางคนทำไม สุขภาพไม่เหมือนกันนะครับบางคน สุขภาพแข็งแรงตลอดนะครับนานๆถึงจะเห็นไม่สบายเป็นไข้เป็นหวัดเล็กๆน้อยๆสักทีหนึ่ง ไอ้โรคร้ายแรงต่างๆไม่เห็นเคยเป็นเลยตั้งแต่เด็กจนหนุ่มจนสาวจนอายุมากแล้วก็สุขภาพค่อนข้างดีนะครับเจ็บป่วยแค่นิดๆหน่อยๆไม่ได้เดือดร้อนแต่บางคนทำไมโรคภัยไข้เจ็บมากจังเลยนะครับเดี๋ยวเป็นโรคนั้นเดี๋ยวเป็นโรคนี้นะครับเรียกว่าเข้าโรงพยาบาล แทบจะไม่ขาดเลยนะครับว่ายังเข้ายังกับเข้าไปคอร์สปฏิบัติธรรมนั่นแหละ นั้นก็มาดูนะครับคนที่มี โรคภัยไข้เจ็บเยอะก่อนนะคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะส่วนใหญ่มักจะ คนเป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ชอบทำร้ายสัตว์เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับทุกขเวทนาสัตว์ทั้งหลายนี่รวมถึงมนุษย์ด้วยนะครับ นอกจาก ฆ่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายทำร้ายสัตว์เดรัจฉานนะครับยังทำร้ายมนุษย์เบียดเบียนมนุษย์ฆ่ามนุษย์ตายอันเนี้ย นะครับก็จะเป็นเหตุ ให้ได้มีสุขภาพที่ไม่ดีเลยนะครับสามวันดีสี่วันไข้ ดังนั้นท่านบอกว่าคนที่ มีนิสัยประเภทนี้ในอดีตนะครับจะเป็นคนที่ขาดความเมตตากรุณานะครับชอบแกล้งสัตว์เบียดเบียนสัตว์ตั้งแต่เด็กเลยเด็กบางคนเห็นไหมครับ เห็นสัตว์เดินมาแทนที่จะมีความเมตตารักใคร่เอ็นดูนะ กลับไปตีเขาไปเตะเขานะครับแต่ไม้ไปฟาดเขาบ้างพวกนี้นะครับก็ ทำให้สัตว์ต้องได้รับความเจ็บปวดอยู่เสมอ ครับเด็กบางคนเนี่ยโอ้โหซุกซน นะครับ เห็นปลาว่ายน้ำนึกสนุกนะครับจับปลาขึ้นมาแทนที่ จะ สงสารเขานะครับจับขึ้นมาได้เกิดนึกสนุกนะครับหาเศษไม้ มาจิ้มลูกตาให้ตาบอดแล้วก็ปล่อยลงน้ำนะครับพอปลาตาบอดมันก็มองไม่เห็นนะครับว่ายชนโน่นชนนี่ก็สนุกสนานนะครับด้วยความ รู้เท่าไม่ถึงการนี่แหละนะครับบางคนเนี่ยเกิดมาเป็นโรคตาตาบอดตาต้อ เป็นต้อหินต้อกระจกพวกนี้นะก็ด้วยเป็นเกี่ยวกับส่วนหนึ่งนะนะการไปทำร้ายร่างกายของสัตว์อื่นเหล่านี้ บางคนจะจับสัตว์มาหักแข้งหักขาเล่นอย่างนั้นแหละนะครับหรือไปตี สุนัขจนขาหักนะครับเอาแมวก็มาโยนเล่นนะครับจนแมวได้รับบาดเจ็บนะครับอันนี้ก็ทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกันโดยเฉพาะการฆ่าคนนะครับฆ่าสัตว์นี่แหละ ตัวดีเลยนะฉะนั้นคนที่เป็นโรคร้ายๆเช่นเป็นมะเร็ง นะครับเป็นมะเร็ง ต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่ เกิดจาก กรรมในอดีตนะครับเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ทั้งนั้นดังนั้น ใครที่ไม่อยาก ที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะๆนะครับงดเว้นเลยนะครับใครเคยฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์เลิกได้เลิกเลยนะครับแล้วก็ มันทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับสัตว์ที่เราเคยฆ่าเคยทำร้ายเขาไว้นะครับว่าบุญนี้เมื่อก่อนด้วยความรู้ไม่เท่าไม่ถึงการเราจึงไปฆ่าสัตว์เหล่านี้ไปเบียดเบียนด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับตอนนี้เราสำนึกแล้วนะครับข้าพเจ้าสำนึกแล้วทำบุญขออุทิศกุศลเหล่านี้ให้แก่ท่านขอจงอนุโมทนาในกุศลเหล่านี้โดยทั่วกันเทอญนะครับอันนี้ก็จะ ช่วยให้แบ่งเบาจากหนักเป็นเบาไปได้บ้างนะครับจากนี้ไปแล้วก็เราจะต้องเป็นคนที่ มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลายนะครับใครที่ลำบากเดือดร้อนช่วยได้ก็ช่วยนะช่วยค่ารักษาพยาบาลได้ก็ช่วย ส่วนคนที่มีโรคสุขภาพแข็งแรงนะครับอดีตไม่ได้ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์เป็นคนมีเมตตาความเมตตากรุณาชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเห็นใครป่วยไข้พอมียาก็เอายาไปช่วยรักษาให้เขากินให้เขาทา ให้หายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้นะครับหรือว่า โรงพยาบาลต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจใครมีโอกาสนะครับโรงพยาบาลต่างๆของทางราชการนี่แหละนะครับไปทำบุญค่ารักษาพยาบาลให้แก่คนไข้อนาถาบ้างนะครับถ้าเขาขาดแคลนเรื่อง อุปกรณ์การแพทย์ครุภัณฑ์มีโอกาสก็ไปร่วมบุญอุปกรณ์การแพทย์ครุภัณฑ์บ้างเหล่านี้นะครับหรือไปโรงพยาบาลสงฆ์นะครับแล้วก็ เข้าไปบริจาคปัจจัย ร่วมรักษาพยาบาลภิกษุอาพาธทั้งค่ายาค่าภัตตาหารต่างๆนี่แหละนะครับขอให้ท่าน หายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเร็วพลันนะครับในเร็ววันแล้วก็จะได้เป็นกำลัง ในการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปดังนั้น การทำกุศลพวกนี้นะครับอานิสงส์มากเลยนะทำให้เรา เกิดมาแล้วมีสุขภาพดีนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแม้อดีตกรรมโน้นๆที่ไกลไปเราเคยเบียดเบียนสัตว์ไว้กุศลที่เรา ให้การรักษาพยาบาลทำบุญเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ต่างๆนะครับค่าหยุกค่ายาเหล่านี้แหละจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บนี้หายเร็วนะครับรักษาได้เร็วเจอหมอที่เก่งรักษาวิเคราะห์โรคได้ถูกอันนี้เป็นต้น ดังนั้นก็ สิ่งที่เราต้องทำนอกจาก การให้ทานนะครับเราจะต้องมีการงดเว้นจาก การฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์นะครับ ชีวิตเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับการปล่อยชีวิตสัตว์อ่าอันนี้เขาบอกว่าส่วนหนึ่ง ใครที่ชอบให้ชีวิตแก่สัตว์อื่นที่กำลังจะถึงแก่ความตายนะครับ เกิดมาจะมีอายุยืนยาวนะฮะยืนยาวมากกว่าอายุขัยได้ นะครับส่วนคนที่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนอกจาก มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วยังอายุสั้นอีกนะครับ ประสบอุบัติเหตุบ้างถูกฆาตกรรมบ้างป่วยตายก่อนอายุอันควรบ้างพวกนี้นะครับแล้วก็ เข้าใจในเหตุผลหลายๆมุมหลายๆมุมมองนะครับดังนั้นถ้าเรา มันให้ชีวิตแก่สัตว์นะครับบางคนชอบไถ่ชีวิตโคกระบือก็เป็นสิ่งดีนะครับเพราะเป็นสัตว์ใหญ่แต่ว่าการจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือก็ต้อง ดู ผู้ที่ เป็นผู้จัดด้วยนะครับว่าเชื่อถือได้แค่ไหนเพราะว่าทุกวันนี้ คนบางคน ค่อนข้าง มีจิต โลภมากนะครับแล้วก็เอาศรัทธาของชาวพุทธนี่แหละมาหารายได้ เอาไปใช้ส่วนตัวนะครับหลอกว่าจะไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับแล้วก็บอกบุญซะเยอะแยะนะครับทำบ้างหรือว่าไม่ทำบ้างก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับไอ้ที่เห็นชัดๆเลยนะครับคือการ การไปซื้อชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าส่วนใหญ่เห็นชัดๆก็คือปลาตาม ตามเขียงในตลาดสดนี่แหละนะครับปลาที่เขาคงอยากฆ่านะครับซื้อแล้วก็ไปปล่อยให้ชีวิตให้เขารอดปลอดภัยก็ปล่อยในแหล่งน้ำที่สะอาดที่เขาจะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับเช่นลำคลองต่างๆเป็นต้น อันนี้ก็ทำให้มีสุขภาพดีอายุยืนยาวนะครับ ทำไมบางคนเกิดมาแล้ว ฉลาดบางคนเกิดมาแล้วโง่นะครับเออความโง่ความฉลาดนี้อันนี้ก็มีเหตุปัจจัยเหมือนกันนะครับ คนที่ฉลาดนะครับเพราะว่าอดีตชอบฟังธรรมชอบศึกษาธรรมนะครับชอบปฏิบัติธรรม ส่วนคนที่โง่นะครับเป็นคนที่ห่างไกลจากพระศาสนาคนชวนไปฟังธรรมะก็บอกไม่เอาไปฟังทำไม คำสอนโบราณคร่ำครึเสียเวลาเอาเวลาไปทำมาหากินเนี่ยได้เงินใช้ดีกว่านะครับดังนั้นคนที่ ฟังธรรม เออฟังธรรมพูดถึงฟังธรรมอันนี้ก็สำคัญอีกด้านนะครับฟังธรรมจะต้อง เป็นการฟังธรรมที่ถูกต้องนะครับธรรมที่เป็นไปตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละเพราะว่า คำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยถูกต้องชัดเจนเป็นสากลนะครับถูกต้องแน่นอนเป็นเหตุเป็นผล นะครับแต่ว่า ทุกวันนี้มีอสัตธรรมค่อนข้างเยอะนะครับอสัตธรรมมีสองรูปแบบนะครับก็คือหนึ่ง คำสอนต่างๆไม่ได้ตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้าเลยนะครับสอง คำสอนน่ะตรงกับพระพุทธเจ้าบ้างแต่ว่ามีรายละเอียดที่ผิดเพี้ยนไม่ตรงไม่ตรงบ้างนะครับเนื่องจาก ผู้แสดงธรรมอาจจะมี การศึกษายังไม่ละเอียดลึกซึ้งนะครับในบางส่วนก็ไปตีความเอง อธิบายเองนะครับ แต่ว่าเนื่องจากการศึกษาที่ยังไม่ละเอียดพอนะการอธิบายการตีความเองก็เลย ทำให้ มีการแสดงสภาวะธรรมที่ผิดผิดเพี้ยนไปเพราะปัญญายังไม่เข้าใจลึกซึ้งนะครับ แล้วถามว่าเออ แล้วเรา จะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าใครสอนผิดใครสอนถูกนะครับก็พูดยากนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยที่แสดงธรรมเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ก็ก็เป็นอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่ เขาใช้อัตโนมัติคือความเห็นส่วนตัวมาอธิบายแบบไม่ถูกต้อง เออแล้วถามว่าทำไม หลายคนเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนรู้จักเยอะด้วยแต่ยังแสดงธรรมไม่ตรงครับเพราะ ท่านก็มีแสดงไว้นะครับว่าคนที่ จะแสดงธรรมได้ถูกต้องเนี่ยควรจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระอภิธรรมก่อนนะครับเพราะว่ามีแสดงไว้ว่า พูดเป็นธรรมกถึก นะครับเป็นธรรมกถึก ควรต้องรู้อภิธรรมจึงควรกล่าวธรรมผู้ไม่รู้พระอภิธรรมยังไม่ควรกล่าวธรรมนักนะครับเพราะโอกาสจะผิดก็เยอะ นะครับดังนั้น ท่านใดที่เรียนอภิธรรมมาแล้วท่านก็จะสอนธรรมะได้ไม่ผิดเพี้ยนนะฮะสอนได้ถูกต้องส่วนท่านที่ยังไม่เรียนอภิธรรมอาจจะสอนถูกบ้างผิดบ้างตามแก่ปัญญาของตนนั่นแหละนะฮะแล้วก็ศึกษา มาเล่าเรียนเรื่องของพระอภิธรรมก่อนในเบื้องต้นนะครับพอเราเรียนพระอภิธรรมเราเกิดปัญญาความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าสอนไว้โดยความเป็นเหตุเป็นผลแล้วล่ะตอนนี้ เราก็สามารถจะไปฟังธรรมจาก สำนักต่างๆแล้วเราจะรู้จักแยกคัดนะครับว่าเออธรรมะอันนี้ใช่ถูกต้องเราก็ รับฟังเก็บไว้ คำสอนนี้ไม่ตรงไม่ถูกต้องเราก็ ไม่รับนะครับเราก็ไม่รับในส่วนนั้นแล้วเราก็รู้ว่าเออไม่ถูกต้องเราก็ไม่เอามาจดจำไว้นะครับอันนี้เป็นต้น ดังนั้น ในส่วนนี้นะคนที่หมั่นศึกษาธรรมบ่อยๆเกิดปัญญามากๆเนี่ยนะครับก็จะเกิดมาชาติใดเป็นคนเฉลียวฉลาด รู้จักเหตุผลที่ถูกต้องว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรสิ่งนี้เป็นบุญสิ่งนี้เป็นบาปนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรเจริญส่วนสิ่งนี้เป็นสิ่งควรละเป็นต้น ส่วนคนที่ ไม่สนใจเรื่องการศึกษาธรรมนะครับเอาแต่เรื่องสะสมกิเลสเยอะๆนะครับก็ จะเป็นคนที่ไม่ฉลาดนะครับไม่มีปัญญาแล้วก็มักจะ ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะครับ เขาหลอกอะไรก็หลงเชื่อนะครับว่าโอ้ย เจ้าพ่อรูปนี้หรือสุรูปนี้เป็นผู้มีอภิญญาต่างๆนะครับก็ ไม่หลงเชื่อไปเสียเงินเสียทองกันไปมากมายนะเพราะความขาดปัญญานี้แหละนะครับอันนี้ แหมเวลาก็ใกล้หมดลงนะครับอีกสักครู่คงจะใกล้เข้าข่าวรายการโควิดแล้วนะครับ ก็ขอยุติลงด้วยแล้วเพียงเท่านี้เลยนะครับ ท่านที่ ต้องการทราบรายละเอียดนะครับก็รอฟังกันต่อไปนะครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
อาจารย์
สาธุครับสาธุครับ